สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะฮะวันนี้ทีมไทยจะลงสนามนะครับ เจอกับ สิงคโปร์นะฮะก็เตะทุ่มครึ่งนะครับไม่ใช่2 ทุ่มนะฮะก็งานนี้ เป็นการ บุกไปเยือนแดนลอดช่องสิงคโปร์นะฮะแหม เหมือนที่บอกแล้วครับรถที่สิงคโปร์ไม่มีขายลอดช่องนะฮะคนไทยเรียกตามโรงหนังนะฮะที่มีขาย โรงหนังชื่อสิงคโปร์มีขายลอดช่องนะฮะ อ่ะเราก็ มี6คะแนนนะครับแล้วก็คะแนนเท่ากันกับสิงคโปร์เป็นการเจอกันนัดที่3ว่ากันว่าไทยแค่เสมอนะครับก็เข้ารอบเกือบ 100% ละเพราะนัดหน้าเล่นในบ้านเจอกัมพูชา ส่วนสิงคโปร์ครับจะต้องไป ตะนับสำคัญกับมาเลเซียนะฮะมาเลเซียนี่ก็ ไม่ดีเลยครับเพิ่งแพ้ไทยมานะครับแล้วก็มาเลเซียก็ดันไปเสมอ นะครับกับกัมพูชาด้วยอ่ะคู่สิงคโปร์กับมาเลว่ากันอีกทีแต่ของเราเนี่ย วันนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอิน่าจะได้ตัวผู้เล่นที่ครบครันแม้จะมีรายงานข่าวอาการบาดเจ็บของเอกนิษฐ์ปัญญาและสุภโชคสารชาติแต่ถือว่า ตัวเนี่ย 90% นะครับเมื่อเทียบกับความพร้อมที่มีอยู่นะฮะ ทีนี้2นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการ warm up นะแม้นัดที่แล้วจะชนะมาเลเซียแบบหืดๆนิดนึงจืดๆหนืดๆนะฮะแต่วันนี้จะดีขึ้นแม้เราจะเสียเปรียบในเรื่องเสียงเชียร์ไปเยือนที่นั่นแต่เชื่อว่า ทีมไทยจะยกระดับและวันนี้น่าจะชนะได้ ไม่ยากเย็นแล้วก็จะเก็บคลีนชีตได้หรือไม่นะครับ ในเอเชียนคัพเนี่ยเรามีสถิติดีกว่าสิงคโปร์ครับชนะ6เสมอ2แพ้4นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางสิงคโปร์เขาก็เกรงใจเรามากนะครับ กุนซือของแกก็เป็นชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องใช้ล่ามแปลเวลาพูดกับมาซาตาดะอิชิอินะครับคุณซึโตมุโอกุระนะครับ แกบอกว่าต้องมีสมาธิสูงในตลอด90นาทีนะแล้วก็หวังว่านักเตะจะสนุกกับเกมนี้ มันเป็นเกมที่ตื่นเต้นแล้วก็เชื่อว่ากองเชียร์จะมากัน แน่นสนามนะครับ ก็เรานี่เหนือกว่าแน่นอนครับนะสิงคโปร์นี่อาจจะเป็นรองมาเลเซียแต่การเล่นก็เชื่อว่า ไม่ได้กินง่ายแน่นอนนะครับตอนนี้สื่อของสิงคโปร์นะครับนะ The Straits Times เนี่ยเขาบอกว่าทีมไทยเนี่ย จะมี2ผู้เล่นอันตรายก็คือวีรเทพป้อมพันธ์นะครับอาจารย์เตอร์เนี่ยจ่ายบอลแทงบอล แม่นยำทะลุช่องแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือสุพนัทเหมือนตาครับที่จะเป็นดาวเด่น ศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะฮะ เดี๋ยวเราไม่รู้จะได้ดูสุภโชคสารชาติเจ้าเช็คหรือไม่นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย หลี่หมิงเชื่อว่านะครับบอลไทยวันนี้ จะ เอาชนะได้อย่างไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะฮะ ส่วน จะคลีนชีทหรือไม่ไม่สำคัญนะครับแต่ว่าวันนี้ชนะแน่นอน 100% ถ้าไม่ชนะเนี่ย ให้ไปพบ หลี่หมิงได้เลยนะฮะตามสวนจตุจักร <laughs> นะก็ดูบอลกันให้สนุกสนานก็แล้วกันสิ่งสำคัญก็คือหวังว่านักเตะจะโชว์ฟอร์มได้ ตาม แท็กติกที่วางไว้แล้วก็มีรูปแบบเกมรุกที่สนุกสนาน มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นดูตื่นตาตื่นใจ แล้วก็พัฒนายกระดับนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีปรับเปลี่ยนตัวขนาดไหนอย่างไรนะศูนย์หน้าเนี่ยฝากความหวังไว้จากสุพนัทเหมือนตาแล้วก็แพทริก กุตัฟสันนะฮะ กลางอาจจะได้วรชิต คณิตศรีบำเพ็ญมายืนคู่กับวีรเทพป้อมพันธ์และพีรดลชำรัศมีนะครับ หลังเนี่ยถ้าได้โจนาธานเข็มดีหน่วยก้านดีมากมายืนถ้าพรรษาหิมวิบูลมานี่เจาะยากแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูครับ แล้วก็แบ็กซ้ายขวาอาจจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วก็นิโคลัสไม่ใช่เคชนะครับมิรัตมิเกลสันนะฮะอาจจะไปยืนซ้ายนะครับ ประตู ไม่รู้สิอาจจะให้ปฏิวัติคำใหม่ยังยืนอยู่เกมสำคัญนะฮะเดี๋ยวเกมหน้าค่อยเปลี่ยนตัวกันไปนะเพราะว่าแม่นัดที่แล้วโชว์ฟอร์มเซฟมือเดียว ในการ ป้องกันประตูจากผู้เล่นมาเลเซียได้รับการยกย่องเล่นนิ่งขึ้นเยอะเลยนะฮะรูปเกม เปิดเกม <coughs> บุกก็ดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวชมกันทุ่มครึ่งแล้วก็หลังเกมเรามาคุยกันต่อแบบสบายๆสไตล์หลี่หมิงวันนี้หลี่หมิงให้สกอร์ 2-0 นะครับ2นี่ไทยนะฮะไม่ใช่สิงคโปร์นะฮะ0นี่สิงคโปร์แน่นอนขอบคุณบายบายปูนปูนชักสิบสวัสดีครับพี่ เก่ง มาหาปลาไหม เดินเดินเร็วเดินเดินเร็วเดินเดินเดินเร็วเร็ว เก่ง ไหนเอมอนคนไหน มาเอมอนคนไหน มานี่มา เอมอนคนไหน